สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มูลมังเป็นปัญหาอย่างข่อยว่าอีหลีพี่น้อง เห็นบ่เรื่องขี้ดินขี้ดอน พอไปประกาศขายปุ๊บ นางมีปัญหาทันที ตอนแรกนางยืมมือเอฟซี แต่ตอนหลังนางประกาศกร้าวด้วยตัวเองเลยพี่น้องเอ้ย สุดท้ายแล้วธาตุแท้เห็นได้ชัดเจนเนาะพี่น้อง บางคนก็ถึงขนาดว่าท้าเขาว่าเป็นหยังคือบ่ไปยามเจ้าของไป กะเขาสิไปตรัสรู้ได้ยังไงว่าคุณสิไปตอนใด คุณสิไปเวลาใด แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบ่ได้เป็นคนว่างงานขนาดนั้น เขาว่างงานบ่สู้คุณดอก ซุมื้อนี้ทุกวินาทีของเขาเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นเงินเป็นทอง แทบจะนาทีละพัน นาทีละหมื่น นาทีละแสน อ้างยามใดก็อ้างแต่มูลมรดก มูลมรดก มูลมรดก ขายให้ผู้อื่นแล้วมันก็เป็นของผู้อื่นหั้นตั๊ว บ่จั่งซั้นก็ไปเถียงเอาคืนหมดประเทศหั้นตั๊วพี่น้องเอ้ย มูลมังสังขยา เฮือนซานบ้านซอง เวลาขายให้ผู้อื่นไปแล้ว มันก็เป็นของผู้อื่นนั่นแหละ สิมาด้านมาทนอยู่อิหยังกะดอกกะเดี้ย แล้วยังมาด่าว่าคนอื่นเขาอยู่ เอกสารมันเป็นชื่อของคนอื่น การที่เอาจะไปครอบครองเนี่ย มันเรียกเข้าข่ายว่ายังไง เข้าข่ายแบบไหน บางคนก็บอกว่า เฮ้ย มึงบ่ได้ฮู้จริงนู่นนี่นั่น แต่ชื่อสลักหลังเป็นของผู้ใดล่ะ มันบ่แม่นที่ สปก. เด้ อันที่ สปก. มันไปเอิ้นเอาคืนนี่อยู่พี่น้องเอ้ย ที่มรดกโอนให้ลูกให้หลาน มันเป็นไปได้ เอาไปคืนได้ แต่เมื่อมันประกาศไปขายให้คนอื่นไปแล้ว เอาคืนบ่ได้ ต้องใช้ความเป็นแบบว่าคุณธรรมเท่านั้นนั่นล่ะ ข้อยก็ว่าอยู่ว่าเป็นหยัง เป็นหยังคือเว้าฮอดลูกฮอดเต้าดุคักแท้ ก็ย้อนว่าจั่งซี้นั่นล่ะพี่น้อง ลำบากลำบน เฮ็ดงานกว่าสิได้แต่ละบาทแต่ละสลึง เอามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานอยู่ มันสุดแสนสิลำบากซะเหลือเกิน ขนาดเป็นชื่อเจ้าของเด้นี่พี่น้อง คนมันสิโกงกันมันก็สามารถอีหลีนั่นล่ะ ลิ้นบ่มีกระดูก ขนาดว่ามีหลักฐาน มีขอก มีคลิป มีแม้กระทั่งลายลักษณ์อักษร ก็ยังพลิกหน้าพลิกหลัง ฮ้ายกว่าปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย หั้นปิ้งปลานี่มันพลิกขนาดนี้มันเละแล้วแหละ ข้อยคิดว่านั่นเด้พี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง บอกแล้วว่าถ้าอยากได้ เอาเงินมาคืนเขา เอาเงินมาให้เขา หรือว่าบ่มีปัญญา เอาเงินมาคืนเขา และเอาเฮือนเจ้าของไป ถ้ามีปัญญาที่สิซื้อแค่เฮือนเจ้าของ ฝากแค่เฮือนเจ้าของ นาผืนน้อยผืนนั้นน่ะนะ ก็ซื้อแค่จุดนั้น ซื้อล้านหนึ่ง 2 ล้าน ก็คุยกันดีๆ เสร็จแล้วที่เหลือก็เขาไปล้อมรั้ว แล้วประกาศขายในส่วนต่าง ถ้าจะเอาเด้ บ่แม่นว่าหน้าด้านหน้าทน อยากได้ฟรีๆ อยากครอบครองฟรีๆ ได้ทั้งเงินได้ทั้งเฮือน นั่นมันสุดจะด้าน สุดจะทน อันนี้คือมุมความคิดของข่อยเด้พี่น้อง เป็นความคิดส่วนตัว แต่ถ้าไปเข้ากับชีวิตผู้ใดก็ให้มันซ่างมันเถาะ หันไปเข้ากับชีวิตมันน่ะ ก็ให้มันแล้วไปซะ บ่ขอสิเอ่ยชื่อฮอด เพราะว่าซัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซังที่สุด เคยบอกแล้วว่าเวลาบ่อยากมีเรื่องกับคนอื่นเขานั่นนะ ให้เฮ็ดหยังวะติ ให้เว้ากับเขาดีๆ ให้บ่เฮ็ดใส่กัน ให้บ่กระแทกแดกดันกัน ให้อยู่กันแบบสันติ มีอิหยังก็เว้ากันดีๆ อันใดที่เขาเรียกร้องแล้วให้เขาได้ก็ให้เขาไป บ่แม่นว่าสิเอาแต่ใจเจ้าของแล้วเรียกร้องแต่ในสิ่งที่เจ้าของอยากได้ มันบ่แม่น คนเฮามันต้องมีการยื่นหมูยื่นแมวกันทั้งนั้นนั่นแหละ บ่แม่นยื่นส้นตีนมาแล้วเขาสิส่งจูบให้ บ้าบอคอแตก คิดอิหยังอยู่ กะสาธุแน่แม่ ให้ผู้ใหม่นั้นถลกหนังเปะราดเกลือซะ เบิ่งสายตาก็บ่ได้ว่าสิดีมากมายนักหรอก สักมื้อหนึ่งลายมันต้องออก อย่ามาเถียงกันลงโซเชียลให้ตูเบิ่งเด้อ เพราะทุกวันนี้ขนาดว่าบล็อกแม่มทุกหม่อง บล็อกหม่องนั้นบล็อกหม่องนี้ยังแซบแลบซาบลาบขึ้นมาอยู่ จักว่าเป็นอีหยัง สมัยเสือกสมัยเผือกอีหลีพี่น้องเอ้ย สารพัดช่องสารพัดหม่องที่เอาลงมาให้เบิ่ง บ่ว่าสิอยากเบิ่ง บ่อยากเบิ่งกะพ้อคือเก่า ก็หวังว่าคนที่เราชื่นชอบ เขาสิสามารถผ่านวิกฤตตัวนี้ไปได้ และกะอย่าไปข้องเกี่ยวกับแม่ย่าแม่ญิงแบบนี้อีกเลย แม่ย่าแม่ญิงแบบนี้เป็นบุคคลอันตราย จะต้องกากบาทสีแดงเอาไว้โตใหญ่ๆ ดีแล้วที่ไปติดหล่ม แค่เพียงเวลาบ่ดน กะโชคดีที่สามารถเดินออกมาได้ ถือว่าสวรรค์ท่านเมตตา เปิดหูเปิดตาให้ได้เห็นสันดาน ให้ได้เห็นสันดานธาตุแท้ ถึงสามารถที่จะออกมาได้ และกะใช้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ และก็หวังว่าสิ่งที่ปรารถนาจะสมดังหวัง ขอให้คนที่คดโกง ให้ มันบ่มีทางไป จม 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 ให้มันได้ฮู้บทเรียนการโกงคนอื่น การหัวหมอมากเกินไป มันบ่ได้เฮ็ดให้ไผเจริญ มันมี แต่มันมีได้ แต่บ่โดน สูบจากไผเขามา มันก็ต้องคืนไป แต่สิคืนไปในรูปแบบไหน สิเจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจมากกว่าสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดผู้อื่นไหม มันก็ต้องแล้วแต่เวรแต่กรรม แล้วแต่ว่าเจ้าของกับผู้ใดเขามีเวรมีกรรมน้อยหลายขนาดไหน แต่ถ้าข้อยเบิ่งโหงวเฮ้งไว้แล้ว อาจจะไม่นาน บ่โดนเกินรอหรอก รอเบิ่งไปเลย แต่ข้อยเองก็สิไปใช้ชีวิตมีความสุข บ่ต้องเป็นห่วงซะหรอก เพราะว่าสมัยนี้สมัยเผือกสมัยเสือก บ่อยากเห็นมันก็ตำตาเนาะพี่น้อง ว่าสิบ่เว้า ว่าสิบ่ว่า ผ่านมาเป็นมื้อ ผ่านมาเป็นเว็น พยายามปิดปาก พยายามปิดใจ พยายามปิดหู บ่ใส่ใจปานใด เด้งเข้ามาตำตาวับปั๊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 บ ให้ได้เว้าให้ได้ว่าอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้อง ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกาลเวลา ข้อยหวังว่าจะท้าชนแบบจริงจังให้มันเด็ดขาด อย่าให้คาราคาซังเลย เพราะว่ามันสิเป็นเรื่องลำบากในอนาคต ปรปักษ์มันมี มันสิอาศัยความด้านความมึน เป็นปรปักษ์หรือปรสิต บ่มั่นใจ